ผู้การตำรวจบุรีรัมย์สนธิกำลังหลายฝ่ายลุยตรวจสถานบันเทิงป้องกันเหตุไฟไหม้และกราดยิงซ้ำ พบหลายแห่งยังเสี่ยง ผู้การตำรวจบุรีรัมย์นำกำลังตำรวจสนธิกับหลายภาคส่วนทั้งฝ่ายทหารฝ่ายปกครองสรรพสามิตและเทศบาลตรวจแหล่งบริการสถานบันเทิงเพื่อป้องกันทั้งเหตุไฟไหม้และเหตุการณ์กราดยิงซ้ำรอยอีก พบโครงสร้างประตูหนีไฟผับหลายแห่งยังเสี่ยงอันตรายแนะแก้ไขปรับปรุงทั้งย้ำตรวจเข้มอาวุธปืน เมื่อเวลา 21 นาฬิกาพลตำรวจตรี รุตพล นวรัตน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมด้วยพันตำรวจเอกสุวิจักร จันเยี่ยมรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพันตำรวจเอกศิริวัฒน์สมกิจศิริผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองบุรีรัมย์ และลงกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมกับหลายหน่วยงานทั้งทหารฝ่ายปกครองอำเภอเมืองสรรพสามิตจังหวัดและเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ ลงพื้นที่ออกตรวจสอบแหล่งบริการสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะหรือสถานที่ที่มีลักษณะคล้ายกันในพื้นที่อำเภอเมืองบุรีรัมย์เพื่อเป็นการเฝ้าระวังป้องกันเหตุไม่ให้เกิดเหตุเพลิงไหม้ผับซ้ำรอย เหมือนจังหวัดชลบุรี ที่มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมากซึ่งจากการตรวจสอบสถานบันเทิงหลายแห่งยังพบว่าอยู่ในความเสี่ยงทั้งเรื่องโครงสร้างประตูหนีไฟที่ยังคับแคบป้ายเขียนไม่ชัดเจนก็ได้กำชับให้ผู้ประกอบการได้แก้ไขปรับปรุงให้เกิดความปลอดภัยทั้งพนักงานและนักท่องเที่ยวป้องกันเหตุโศกนาฏกรรมซ้ำรอย พร้อมกันนี้ยังได้ขอความร่วมมือผู้ประกอบการช่วยตรวจสอบทั้งพนักงานและนักท่องเที่ยวอย่างเข้มข้นด้วยหากพบมีการพกพาอาวุธปืนก็ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุกราดยิงหน้าผับซ้ำรอยเหมือนจังหวัดอุบลราชธานีด้วยเช่นเดียวกัน โดยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ได้กล่าวว่าวันนี้ได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมกับทหารฝ่ายปกครองอำเภอเมืองสรรพสามิตจังหวัดและเทศบาลเมืองออกตรวจแหล่งบริการสถานบันเทิงโดยเน้นตรวจทั้งโครงสร้างอาคารถังเคมีดับเพลิงเพื่อป้องกันการเกิดเหตุเพลิงไหม้และความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้น ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าโครงสร้างสถานบันเทิงบางแห่งยังอยู่ในข่ายที่เสี่ยงอันตรายอาทิช่องทางหนีไฟที่ค่อนข้างคับแคบที่มีสิ่งกีดขวางอยู่รวมถึงป้ายไม่ชัดเจนบางร้านไม่ได้เขียนว่าทางหนีไฟแต่เขียนว่าทางออกขณะที่ถังเคมีดับเพลิงก็พบว่ามีค่อนข้างน้อยเกินไป จึงได้กำชับให้ทางฝ่ายผู้ประกอบการได้เพิ่มเติมถังเคมีดับเพลิงและแก้ไขทางหนีไฟให้เกิดความปลอดภัยมากขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุโศกนาฏกรรมอย่างเช่นเหตุไฟไหม้สถานบันเทิงที่จังหวัดชลบุรีนอกจากนี้แล้วยังได้กำชับให้มีการตรวจเข้มเรื่องของการพกพาอาวุธเข้าไปในสถานบันเทิงเพื่อป้องกันเหตุกราดยิงซ้ำรอยที่จังหวัดอุบลราชธานีเช่นกันซึ่งผู้ประกอบการสถานบันเทิงทุกแห่งก็พร้อมให้ความร่วมมือทั้งตรวจตราเรื่องของอาวุธปืนและจะดำเนินการแก้ไขปัญหาเรื่องโครงสร้างประตูหนีไฟและเพิ่มถังดับเพลิงให้เพียงพออีกด้วย News24 สุรชัย พิทักษาภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน